สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ของวันที่ 4 ธันวาคม 65 นะคะ แต่ขอแอดสรุปของวันที่ 3 ให้ก่อนเนาะว่าเข้านอยไหนบ้าง อันไหนเข้าบ้างจะได้ตามถูกนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปเล่นได้ทุกหวยนะคะ แล้วแต่จะเข้าแล้วแต่ท่านชอบเลยค่ะ มีสูตรเล่นทั้งวันแล้วก็สูตรฮานอยค่ะ สามารถหยิบจับไปเล่นได้หมดค่ะ ไม่มีจำกัดไม่มีกฎเกณฑ์นะคะ ใครที่จะเอาไปจิ้มเล่นนะคะ ถามว่าแอดไปสูตรไหนนะคะ แอดก็เอา2สูตรนี้ละค่ะ ทั้งสูตรเล่นทั้งวันแล้วก็สูตรฮานอยนะคะ สลับตัววิ่งลูดกันไปค่ะ ก็พอหมานอยู่นะคะ ไปถูกหวยก็เฮงไปผิดหวยก็น็อกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ แนวทางเล่นของแอดแอดจะเอาฮานอยไปเล่นบ้าง เอาไปเล่นในทุกหวยนั่นค่ะ เล่นหวยลาวหวยนู่นหวยนี่หวยนั่น แล้วก็เอาเล่นทั้งวันไปเล่นบ้างนะคะ ก็ลองพิจารณาดูแอดก็ใช้แค่2สูตรนี้นะคะ แต่สลับเล่นกันไปกันมาช่วงไหนเลขไหนไหลแอดก็เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาค่ะ ใครที่เล่นนะคะ สูตรหุ้นสูตรอะไรไปได้หมดนั่นแหละค่ะ ปังค่ะ ทุกคนปังค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ลองจับดูแนวทางดูนะคะ3ตัวก็มาหาเอาในนี้แหละค่ะ ทุกคน แอดไม่ได้มีสูตรแบบว่าแยกนะคะ หุ้นนี้ตัวนี้หุ้นนั้นตัวนั้นไม่มีค่ะ แอดเอาอย่างนี้เลยค่ะ เอาฮานอยไปรูดบ้าง เอาเล่นทั้งวันไปรูดบ้างนะคะ แต่ก็หมานนะ หวยมันก็ไม่ไกลกันหรอกค่ะ ถ้าอะไรไหลมันก็จะไปตัวนั้นแหละ ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้า ตัววิ่งรูดแอดเอาขึ้นให้ไม่ปังก็ สลับตัวขึ้นได้เลยค่ะในตารางนะคะ สูตรสามารถเอาไปเล่นได้หมดค่ะ ไม่ใช่เฉพาะฮานอยอย่างเดียวนะคะ หุ้นก็เข้าดีค่ะ สูตรของฮานอยนะคะ แอดก็เอาไปเล่นหมดได้หวยลงหวยลาว ลาวแบบลาวในระบบอะค่ะ มาดูกันนะคะ วิ่งรูดของวันที่3เนาะแอดขอสรุปให้ก่อนค่ะ วิ่งรูดของวันที่3แอดสรุปให้ก่อนนะคะ แอดให้ไปที่32นะคะ วิ่งรูด32ให้เบิ้ลให้เลียงเลยค่ะ วันนี้อุ้ยแตก4 นอย 9เด้งค่ะ ครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ทำสูตรมาค่ะ มีวันนี้ปังสุดๆเลยค่ะ แตก4 นอย 9เด้ง 9เด้งมาจากไหนใช่ไหมคะ แอดให้2 3เบิ้ลเลียงเนาะวันนี้แอดให้2 3เบิ้ลเลียงค่ะ นี่รอบปกเนาะ ก็มาดูกันค่ะกิจนะคะกิจเข้าไปที่3831ตัวเจาะนะคะนี่31ตัวเจาะเข้าไปนะคะ2ก็อีก1เด้งนะคะ1เด้ง2เด้ง3เด้งนะคะ27ได้อีก1เด้งเป็น3เด้งได้27อีกเป็น4เด้งนะคะ มันมาแต่ใส่ว่าเก่าเด้ง แอดขึ้นนับเด็กเก่าเด้งว่ะโอ้นี่ไงเบิ้ล1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ค่ะทุกคนแอดก็นับไปอย่างนี้นะคะเพราะว่าวันนี้แอดให้เน้นๆเลยก็คือเรียงเบิ้ลนะคะเรียงเบิ้ลตัวเจาะก็เข้าไปค่ะ22 VIP นะคะ22 VIP ถ้าเฉพาะตัววิ่งลูดก็แตก4นอยเลยค่ะถ้าเฉพาะตัววิ่งลูดถ้าไม่รวมเบิ้ลก็แตก4นอยกี่เด้งละเนี่ยถ้าเฉพาะตัววิ่งลูด2 3นะคะก็1 2 3 4 5 6ก็แตกไป6เด้งนะคะ ไหว รวมเบิ้ลไปน้ำอีก เอ้าใครนับได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนั่นแหละค่ะถ้าแอดนับผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแอดก็ว่าแอดนับถือได้1 2 3 3เด้งเนาะ3 8 1เด้ง4 1 1 2 3 4 5 6 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะแอดนับได้9เด้ง แอดก็ได้9เด้งเลยก็งงเด้งอยู่ค่ะ แต่ว่า22ส่วนตัวแอดไม่ได้แค่ รูด2แล้วก็นี่นะแอดได้ตัวเน้นๆหนักๆของแอดอีกนะคะ22นี่ ที่ติดไว้นะคะทุกคนแอดจะติดไว้ประจำเนาะส่วนเราก็ไปตามสูตรนั่นแหละค่ะใครที่ไม่มีเลขประจำนะคะ ใครที่ไม่มีเลขประจำก็ลองพิจารณากันดูนะคะก็เอาสูตรนี้ไปเล่นละค่ะแอดก็ไม่ได้เล่นนอกเหนือจาก ทุกท่านหรอกนะคะที่บอกไปก็ถ้านอกเหนือก็คงจะเป็นเลขบ้านเลขรถของตัวเองนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีตัดเล่นบ้างไม่ตัดเล่นบ้างก็ตามอารมณ์ค่ะ ก็เลขอายุตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนก็ลองซื้อติดไว้นะคะเผื่อเจ้าที่เจ้าทางให้โชคเนาะเลขบ้านเลขรถไม่แน่ได้หวยฮานอยมันออกทุกวันอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะทุกคนช่วงไหนเลขไหนไหลก็ตามเลขนั้นแหละค่ะช่วงไหนเลขไหนไม่ไหลก็อย่าตามค่ะมันไม่ออกค่ะ เห็นไหมสีไม่มาเลยเนี่ยแต่ถ้าช่วงไหนที่สีมาก็ตามมันเลยค่ะ จากมันจะออกตัวไหนเนาะทุกคนเนาะ โอ้วันนี้ครั้งแรกค่ะที่แบบว่าโอ้ได้หนักหนักจริงๆค่ะวันนี้ได้หนัก แอดกินยาแล้วจะหลับว่าจะ อัดคลิปหวยลาวให้นะคะแอดบ้านนี้ก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะคะขออภัยสมาชิกนะคะทั้งสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าที่เข้ามาติดตามเนาะ ถ้าไม่ฟังแอดบ่นก็ดูหวยเอาเลยค่ะดูตามกระดานเอาเลยนะคะ เอาพูดตั้งนานแล้วของวันที่4ยังไม่ให้เลยนะคะเอาสรุปก็นี่แหละค่ะแตก4 นอย 9เด้งนะคะ ก็แตกเรียงไปด้วยค่ะ567นะคะ567ที่แอดไม่เขียน567ให้ตรงนี้เพราะว่าแอดเขียนเรียงให้แล้วค่ะเน้นๆเลยค่ะรอบปกคือมั่นใจมากค่ะ ถ้าแอดเขียนให้วันไหนก็คือมั่นใจถ้าไม่มั่นใจก็คือไม่เขียนค่ะ แต่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะก็มีได้บ้างนะคะเสียบ้าง แต่ก็อยากให้ FC ได้ทุกคนนะคะ ได้แล้วก็ไม่ต้องให้ใครหรอกค่ะ ให้พระในบ้านนั่นแหละ200 300โอ้ยแค่นี้โชคก็มหาศาลแล้วค่ะทุกคน ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนหรอกค่ะทำบุญกับพ่อกับแม่นั่นแหละ ถูกปุ๊บก็ให้ไปเลย100 200ก็โอ้ยดีใจเลยเด้ลูกให้ มาดูกันนะคะฮานอยนะคะฮานอยงวดวันที่4นะคะ ฮานอยงวดวันที่4ธันวาคม65นะคะวิ่งรูดให้ไปที่76ค่ะจับคู่ให้ที่73 78 76 79 77นะคะ63 69นะคะ66 99 68 69นะคะ ก็ในตารางนะคะในตารางมี7369นะคะ851นะคะ ก็ใครไม่ชอบที่แอดจับให้ตรงนี้ก็หาจับเอาเลยค่ะจับเอาในตารางหรือว่าจับเอาในตารางเล่นทั้งวันไปเล่นก็ได้นะคะเพราะว่าแอดเล่น2อันวันไหนมีหวยลาวยิ่งเล่นไปทั้ง3ตารางเลยค่ะโอ้ยจุกจุกแต่มันก็มานอยู่ด้วยค่ะออกบ่อยค่ะ3ตัวแตกบ่อยนะคะ3ตัวแตกบ่อยนะคะแล้วก็มาผสมปนเปเอานะคะเอามาสังเกตสูตรเอาเนาะสังเกตตัวนั้นจับตัวนี้บางทีมันก็จะมา738 786อย่างนี้หรือเปล่า677บางทีมันก็มาเอาในตัวที่แอดเจาะนี่ค่ะมาประกบกัน6 6 6 8 9 9 8อะไรอย่างนี้หรือเปล่าบางทีก็จะ9 9 3บ่6 6 3อย่างนี้ค่ะเอาลองพิจารณากันดูนะคะ3ตัวบางคนอาจจะหยิบจับเก่งกว่าแอดก็ได้นะคะใน3ตัวใน8คู่นะคะ783 781 763 761 583 581 563 561นะคะสำหรับในตารางตรงนี้ใครไม่ชอบก็ แต่ส่วนแถวนี้ออกบ่อยนะคะเพราะว่าแอดก็หาจับเอารอบๆในตารางนี่แหละค่ะเอามาประกบแล้วก็ออกมาเป็นพวกอย่างนี้ค่ะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างค่ะ 3 ตัวนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้าง บางทีก็ไปเอาสูตรอื่นมาเล่นก็ปังค่ะ บางที 3 ตัวสูตรอื่นก็ปังนะคะ แต่ก็พอได้ทุกวันนะคะ ทุกคน เฮงบ้าง เคล็ดลับเหรอคะ ถ้าใครอยากได้เคล็ดลับของแอดเนาะ โอ้ ทำไมถูกหวยบ่อย ทำไมปังจัง ทำไมนู่นนี่จังเนาะ จักสิว่าจังใดเนาะ ทุกคนก็ไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนหรอกค่ะ ถูกหวยก็ให้พ่อแม่ก็จบแล้ว บ่ต้องไปบริจาคนู่นนี่นั่นดอก ก็แล้วแต่ใจเราศรัทธาเนาะ ใครมีกำลังทรัพย์อะไรก็จะบริจาคอะไรก็แล้วแต่เด้อ บุญกุศลเนาะ ใครทำก็คนนั้นได้ ส่วนแอด โอ้ย ทำบุญในบ้านแล้วแอดทำบุญในบ้านได้ส่วนมากค่ะ แอดไม่ค่อยได้ไปทำที่วัดอะไรหรอกค่ะ ก็มีพระมาบิณฑบาตมาใส่บาตรอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทำค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นไหว้เจ้าที่เจ้าทางซื้อผลไม้อะไรมาอย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ให้เงินพ่อแม่ค่ะ นี่พระในบ้านและประเสริฐสุด ยิ่งท่านอวยพรมานะคะ ยิ่งประเสริฐสุด เจ้าสิไปหาทำบุญหยังกระดักกระโดดยังวะ <laughs> เอาลองพิจารณาดูนะคะ บุญใครบุญมันเนาะ แล้วแต่วิธีคนทำบุญนะคะ ส่วนตัวแอด แอดก็บอกเคล็ดลับของแอดเนาะ แอดก็นั่นแหละค่ะ มีห้องพระก็เปลี่ยนน้ำทุกวันพระนั่นแหละค่ะ อาจจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้นเนาะ โชคลาภคนเราไม่เหมือนกันค่ะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ ก็ให้เงินพ่อแม่บ่อยๆ โอ้ย เพิ่นอวยพรมาก็สิโชคสิหมานตั๊วเนาะ เอา เขาบอกว่าคำพูดพ่อแม่ศักดิ์สิทธิ์เด้ แอดบังคับเอาคำอวยพรก็ยังมีนะคะ <laughs> ไม่อวยพรแอดก็บังคับเอาเด้ อวยพรแม่ อวยพรแม่ ห่วยว่า วันเกิดก็ต้องโทรไปเอาคำอวยพรด้วยค่ะ เทศกาลทุกเทศกาลนะคะ ช่วงเทศกาลนี้ยิ่ง <laughs> พระในบ้านยิ่งขอหนักค่ะ เอาลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะทุกคน เคล็ดลับ เคล็ดลับ บอกเคล็ดลับนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้แตกทุกวันเนาะ ขอให้หมานๆค่ะ ขอให้หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เฮงๆ ปังๆ เด้อ